สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะคะ อยู่ในเซิร์ฟ Seksin นะคะ ใน map เอ่อ Survival Super นะคะ เป็น map เอาชีวิตรอดนะคะ อันนี้ก็คือบ้านของเรานะคะ ทุกคน เราห่างหายไปนานมากเลยนะคะ เพราะว่าเราเรียนอย่างเดียวเลยนะคะ เราก็เลยไม่ได้มาอัดเกมเลยนะคะ แต่ว่าเดือนนี้เราปิดเทอมนะคะ เราก็เลยเข้าเกม Minecraft แล้วเราก็มาเล่น แล้วเราก็อัดเกมให้ท่านผู้ชมดูนะคะ เรากลับมาเล่นได้ประมาณยังไม่ถึงอาทิตย์ดีนะคะท่านผู้ชม เราก็สร้างอะไรไปเรื่อยนะคะ โปรเทคนี้เราก็ได้มาหลายอันเลยนะคะ แต่ว่ามันติดตั้งได้แค่สามอันนะคะ ทีแรกว่าถ้าได้สี่อันเราจะมาติดไปตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นฟาร์มต้นไม้ของเรานะคะ ฟาร์มต้นไม้เราก็มีไม่เยอะมากนะคะ ทีแรกเรามีเยอะมากไปถึงสุดนู่นเลยนะคะ แต่ว่าทีนี้มันสูงเกินไปนะคะ เราก็เลยไม่เอาดีกว่า แต่ว่าทีแรกที่ต้นไม้ไปถึงสุดนู่นยังไม่มีโซนนี้ขึ้นมานะคะ จะมีแค่ฝั่งนู้นฝั่งเดียวนะคะ แต่เราจะพาเดินออกไปดูข้างนอกก่อนนะคะว่าบ้านเรานั้นเป็นยังไงนะคะ นี่ประตูทางเข้าทางออกอยู่ตรงนี้นะคะ มีประตูเดียวค่ะ นี่ค่ะ อาจจะมีเสียงแมวรบกวนนิดหน่อยนะคะ เราจะวิ่งไปไกลๆให้ท่านผู้ชมดูค่ะ วิ่งไปตรงนู้นแล้วกัน นี่ก็เป็นบ้านเพื่อนนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่เห็นเพื่อนมาเล่น เพื่อนคนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ <laughs> นี่บ้านเราเป็นไงบ้าง สวยไหม ไอ้ดินตรงนี้เราก็เป็นคนเคลียร์ไปนะคะ เพราะว่าเราจะไปทำฟาร์มนะคะ นี่ อันนั้นก็จะเป็นฟาร์มนะคะ ชั้นสามชั้นนั้นเป็นฟาร์มหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นฟาร์มต้นไม้อย่างเดียวนะคะ จะมีฟาร์มข้าว แครอทต้นอ้อยฟักทอง แล้วก็จะเราก็จะทำเพิ่มเติมอีกนะคะ ตรงนี้ทีแรกเราก็คิดว่า protect มันจะวางได้เรื่อยๆนะคะ เราก็เลยเคลียร์ตรงนี้เอาไว้ แต่ว่าทีนี้ protect มันวางได้แค่สามอันนะคะ ขอขอเข้าตรงนี้เลยแล้วกัน เวลาเราเข้าเราออกบ้านเนี่ยมันจะมีตรงนี้บอกนะคะท่านผู้ชม เข้าสู่เขตที่ดินของ Baby June นะคะ แต่ว่าถ้าเราออกไปมันก็จะเขียนว่าคุณออกจากพื้นที่ Baby June แล้วอะไรอย่างนี้นะคะทุกทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกล่องนะคะ กล่องเก็บของของเรา จะมีอะไรต่างๆมากมายนะคะ ไอ้ตรงนี้เราไม่ได้ทำนะทุกคน แบบว่า มีคนอื่นมาทำอ่ะ เขาบอกว่าเขาจะสร้างหอคอยอ่ะ คือแบบว่าเราก็ไม่อยากให้มันติดบ้านเรานะ ไอ้ตรงนี้เราทุบได้นะท่านผู้ชม เขาไปวาง protect ตรงนู้นนะ น่ะ ทุกคนเห็นไหม protect ตรงนั้น แต่เขาบอกว่าเขาจะสร้างหอคอยตรงนี้ แต่เขาไม่เอา protect มาวางไว้ตรงนี้ เราก็งงดูดิ แล้วมันแล้วมันติดชิดบ้านเราอย่างนี้เลยอ่ะ ทีแรกบ้านเราแบบว่าว่างๆอย่างนี้เลยนะทุกคน แต่ว่าเขามาทำอย่างเงี้ย ดูสิ เขามาเอาลาวามาเท แล้วเขาก็เอาน้ำมาราด เอาลาวามาเทหลายๆชั้นนะคะ โอเค อันนี้คือชั้นใต้ดินนะคะ ไม่ได้ชั้นใต้ดินหรอก มันเป็นแบบว่าที่เราขุดเหมืองเอาไว้นะคะ แบบว่าเราขุดหาแร่ แต่ว่าเราก็ยังขุดไม่ได้เท่าไหร่นะคะ ก็จะแบบว่ามาตกแต่งให้มันดู เออ น่ากลัวน่ากลัวนิดนึง ไอหินพวกนี้เราไม่ได้คราฟนะคะ เรามาจาก เออ เนเธอร์ที่เราพบเจอจากพื้นที่ข้างนอกที่เราไปสำรวจนะคะ เราก็เลยขโมยหินมานะคะ หินก็จะเป็นแบบว่าออกแนวน่ากลัวนิดนึงนะคะ ไป ไปดูชั้นสองกันนะคะทุกคน อันนี้ข้างล่างก็จะไม่มีอะไรมากนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ทำอะไรมากเท่าไหร่ อ่า ชั้นนี้นะคะท่านผู้ชมเป็นฟาร์มข้าวนะคะ ฟาร์มข้าวของเราเองสวยงามมากเลย แต่เรายังไม่เก็บนะคะ เพราะว่าเรารออัดคลิปแล้วเราค่อยเก็บ มันดูสวยงามดีนะคะ เราก็มายืนชมวิวตรงนี้ได้นะคะ อันนี้จะเป็นชั้นที่หนึ่งนะคะ ของบ้านเรา เนี่ยท่านผู้ชม แล้วเราเดี๋ยวเราจะต่อไปทาง อุ้ย เดี๋ยวเราจะต่อไปทางนั้นอีกนะคะ เพราะว่าเราก็จะสร้างฟาร์มข้าวให้มันใหญ่ไปเลย เราจะได้ได้ตังค์เยอะๆนะคะ โอเค ไปดูชั้นสองกันค่ะ ชั้นสองนะคะ ของเราก็คือฟาร์มแครอทนะคะ ฟาร์มแครอทก็จะมีประมาณนี้นะคะ แต่ว่าทีแรกเนี่ยมันมีอยู่ประมาณนี้นะท่านผู้ชมมันตัดเนี่ย ท่านผู้ชมเห็นรั้วไหม มันตัดจากรั้วไปประมาณเนี้ย ตืดตัดไปนะคะ ทีแรกยังไม่ได้สร้างตรงนี้นะคะ เราเพิ่งมาขยายนะคะท่านผู้ชม แล้วเดี๋ยวเราก็จะขยายไปฝั่งนั้นอีกเพิ่มเติมนะคะ เราก็จะปลูกเอ่อมันฝรั่งกับแตงโมนะคะ เราก็จะสร้างให้มันใหญ่ๆไปเลยนะคะ แล้วเราก็คิดว่าเราจะสร้างหลายๆชั้นด้วยนะคะ อันนี้ก็ชั้นที่สามนะคะ ชั้นที่สองก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ จะมีแค่ฟาร์มนะคะ ฟาร์มแครอทนะคะ กับยังไม่ได้สร้างค่ะ เอ้ย ยังไม่ได้ปลูกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นที่สามของเรานะคะ จะมีฟักทองนะคะ ฟักทองนี้ปลูกไว้เพื่อที่จะไปทำไฟนะคะ เพราะว่าฟักทองนี้มันขายไม่ได้นะคะ ก็จะมีอ้อยนะคะ อ้อยก็ขายได้นะคะ แต่ว่าขายได้ในราคาที่ถูกนะคะ ก็เลยปลูกไว้แค่นี้นะคะ เอาไว้เผื่อไว้ทำน้ำตรงน้ำตาลนะคะท่านผู้ชม ไอชั้นนี้เราก็ยังทำอะไรเออ ยังไม่ได้ทำอะไรมากนะท่านผู้ชม ก็จะมีแบบ ตรงนี้คิดคิดไว้ว่าจะทำ ฟาร์มแตงโมนะคะ เพราะว่า แตงโมขายได้นะคะ เราก็จะทำฟาร์มแตงโมยาวไปเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะปลูกอ้อยไว้แค่นี้นะคะ แล้วเราก็จะปลูกฟักทองไว้แค่สองแถวนี่แหละค่ะ ทีแรกนะคะท่านผู้ชม ทีแรกเราไม่ได้คิดว่าเราจะปลูกฟักทองนะคะ แต่ว่า เราปูดินไปแล้ว แล้วทีเนี้ย เราลืมคิดว่าต้นอ้อยอ่ะ มันต้องปลูกใกล้น้ำ ทีนี้เราก็เอาเอาดินสองอันมาปลูกไว้ตรงนี้ แต่น้ำอยู่ตรงนี้นะ นี่ในนี้มีน้ำ ประมาณนี้ น้ำก็จะยาวไปถึงนู่นเลย แต่ว่าทีเนี้ยอ้อยมันก็จะปลูกได้ติดน้ำแค่นี้ มันปลูกตรงนี้ไม่ได้ เราก็เลยเอา ฟักทองมาปลูกนะคะ สองข้างเลย นี่ สวยงาม ดูสิ ดูเพื่อนบ้านเราทำสิทุกคน ดูสิมันเป็นอย่างนั้นเลยอะแต่เขาไปปลูกกันนั้น สงสัยเขาอยากปลูกบนฟ้านะคะ ดูสิ ไอ้ต้นเนี้ยก็ขายได้นะทุกคน ต้นไม้ไผ่อะ ใช่ไม้ไผ่หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้เล่นนานแล้วอะ นี่ดูดิ เนี่ยเขาทำอย่างเงี้ย ดูดิ แล้วเขาแบบว่า ลามมาตรงนี้ของเราอะทุกคนดูดิ แล้วมันแบบว่ามันแบบ เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะนะ เพราะว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเขา เพราะว่าโปรเทคเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะคะ แต่เราก็รู้สึกแบบว่า นิดนึงอะ มีบันไดแล้วก็จะสร้างมาอย่างนี้ แล้วเราจะเลี้ยวไปฝั่งนี้นะคะ ชั้นสองแล้วก็จะขึ้นไปอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่าเราต่อไปทางนี้ไม่ได้ มันหมดโปรเทคเราแล้วนะคะทุกคน ก็จะไม่มีอะไรมากนะทุกคน บ้านเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ จะมา อัดให้ดูนะคะ ของเราก็ไม่มีอะไรมากมายนะทุกคน อันนี้ก็เนี่ยโปรเทคอะมันรับได้ทุกวันนะทุกคน แต่ว่า มันใช้ติดได้แค่สามชิ้นนะคะ อันนี้เราก็จะสะสมไว้เรื่อยๆนะคะ อันนี้เราก็ได้มา มันหล่นมาจากบนฟ้านะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันแลกยังไงนะ กำลังถามแอดมินอยู่นะคะ นี่ก็เป็นกุญแจไว้แลกหน้าสปาวนะคะ อันนี้จะเป็นปีกที่เพื่อนให้มาตั้งแต่แรกนู้นเลยนะคะ แล้วก็มีแอปเปิลทองนะคะ ไม่มีอะไรมากท่านผู้ชม ก็จะ มีของประมาณนี้ แร่ก็ไม่ค่อยมีเยอะนะคะ เพราะว่า เราไม่ได้ลงเหมืองเลย เราสร้างแต่ฟาร์มนะคะ ยอดเงินตรงนี้ หมื่นหกแปดร้อยเจ็ดสิบ เราก็ได้มาจากการสร้างฟาร์มนะคะ เนี่ย เดี๋ยวเราพาไปดูท่านผู้ชมก็คือว่า ชั้นบนนี้นะคะ การหาตังค์เดี๋ยวเราจะทุบแล้วปลูกให้ดูนะคะว่าหนึ่งต้นเนี่ยมันได้กี่บาทนะคะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทุบข้าวให้ดูนะคะว่าหนึ่งต้นจะได้เงินกี่บาทนะคะ ที่ได้เงินเพราะว่าเราเลือกเป็นสายอาชีพนะคะ สายอาชีพฟาร์มนะคะ แล้วแต่ว่าคนจะเรียกว่าเป็นชาวประมง หรือเป็นนักขุดแร่ หรือเป็นนักตัดต้นไม้อย่างนี้นะคะ หน้า spawn จะมีให้เลือกอาชีพอยู่นะคะ เราเลือกอาชีพเป็น farmer นะคะ มาค่ะ นี่ตังมันขึ้นเห็นไหมทุกคน ได้ตังหนึ่งจุดหกสี่บาท กับอีกสาม สาม อี เอ็กซ์ พี นะคะ มา เดี๋ยวเราลองปลูก จะได้ทั้งเก็บด้วยปลูกด้วยนะคะ ตึ๊ด นี่ ปลูกหนึ่งต้นนี้นะคะ ได้ตังหนึ่งจุดเก้าสตางค์นะคะ แล้วก็หนึ่ง อี เอ็กซ์ พี นะคะ อี เอ็กซ์ พี นี้มันก็จะบวกบวกขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนเหมือนเป็น เอ่อ เป็นแรงค์นะคะ จากแบบว่า I เป็น สอง ไอ เป็น สาม ไอ เป็น วี ไอ อะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชม หนูก็ไม่รู้ว่าพูดถูกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บไปสักกองนึงแล้วเราเอาไปขายกันค่ะ เราเก็บอันนี้ แล้วก็ปลูกอันนี้ แล้วเราไปขายแล้วก็ได้อีกสามเด้งเลยนะคะ นี่เห็นไหม ตังมันก็จะรวมยอดมาให้เรานะคะ เป็น ยี่สิบหก บาท อันนี้บวกอีกสี่บาท แล้วเราก็ได้อีก สี่สิบแปด อี เอ็กซ์ พี นะคะ เราลองมาปลูกกันนะคะ ว่าเราจะได้ตังกี่บาท ปลูกหนึ่งแถวนี้ ได้ตังประมาณ ยี่สิบ บาทนะ ยี่สิบ กว่าบาทนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถเอาข้าวเนี่ยไปขายได้นะคะ ขายได้ก็จะได้กองละประมาณกดคลิกขวานะท่านผู้ชม เมื่อกี้ถ้ากดคลิกทีนึงอ่ะ มันจะขายได้แค่แท่งเดียวนะคะ เอ้ย ขายได้ชิ้นเดียวนะคะ อันนี้เรากดคลิกขวาที่ข้าวปุ๊บ มันก็จะเด้งมานะคะ อันนี้ หนึ่งชุดนะคะ ขายได้ในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดหก บาทนะคะ ถ้าเราเก็บได้หลายๆกองเราได้หลายหลายร้อยเลยนะท่านผู้ชม นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้ามีอะไรอัปเดตอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะ มาอัดให้ดูกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกัน อี พี หน้านะคะ